สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปดีๆในการศึกษานะครับ อันนี้จะเป็นแอป Space Box นะครับ ถ้าผมแล้วลบเข้าไปดูนะครับ จะเป็นแอปเหมือนคนกำลังใส่หมวกเหลือง แล้วก็มีหน้ายิ้มนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังที่ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนแรกคือเราจะสามารถเลือกตัวละครได้ครับแบบสมมุติเราจะเลือกเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรก็ได้นะครับ และก็สามารถเลือกสีหน้าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมก็จะมาลอง เขียนโค้ดให้มันเป็นกากบาทนะครับ ก่อนอื่นเลยอันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ มือเผลอเร็วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้เราจะต้องใช้ลูปครับ ต้องใช้ลูปหกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะใส่บล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ จะ ลงมาแล้วก็ใส่บล็อกนะครับ ลงมาก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเลี้ยวแบบนี้นะครับ ลงเลี้ยวใส่บล็อกนะครับ อันแบบนี้แล้วเราก็ ต้องใส่ลูป อีกหก แล้วเราก็ ไปที่ขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะขึ้นไปนะครับ ต่อมาเราก็จะลองเขียนด้านฝั่งนี้บ้างนะครับ หนึ่งนี้คือเราจะต้องใส่บล็อกไปก่อนนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ และต่อมาก็จะลงนะครับ แล้วก็ใส่บล็อกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเลยนะครับ
ตัวนี้มันเปลี่ยนเสียงด้วยได้ไหมครับ
อันนี้ตอนระหว่างเขียนโค้ดจะไม่มีเสียงครับ
อ๋อ แต่ระหว่างเล่นมีเสียงใช่ไหม
อันนี้ผมรู้สึกว่าจะโปรแกรมจะปิดไปนิดนึงครับ
อืม เราคิดว่าผิดตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ยังไม่ย้อนกลับมาใช่ไหม
ครับ
คิดอะไรอยู่
นี่ครับลองดูนะ
อ้าว ขาดไปหนึ่งอันหรือเปล่า ขาดไปหนึ่งอันต้องแก้ตรงไหนครับ เมื่อกี้มันพลาดตรงไหนครับ ลองพูดสิ มันพลาดตรงไหน
นะครับ
พลาดอะไร มันพลาดอะไรตอบได้ไหม
มันพลาดตรงที่อันสุดท้ายลืมใส่ครับ
อืม อันนี้เป็นลูปใช่ไหมครับ โค้ดแบบนี้เรียกว่าโค้ดแบบอะไรครับ อ้าว อันนี้เราพลาดอีกแล้วนี่ เราคิดว่าเราพลาดตรงไหน
ตรงนี้ โค้ดแบบนี้เรียกว่าโค้ดแบบบล็อกนะครับแล้วก็ จะมีอีกอันหนึ่งที่จะมีแบบ เกี่ยวกับเป็นภาษานะครับ
อ๋อ เป็นแบบตัวอักษรใช่ไหม
ครับจะมีมูฟมี อะไรหลายๆอย่างครับ
อืม อันนี้ถูกไหมฮะ
มีมูฟมีเซตนะครับ
เอ่อ เมื่อกี้ที่เราพลาดเราพลาดตรงไหนครับ
แล้วว่าตรงนี้ครับ
อ๋อ เราลืมอะไรครับ ลืมลูปหรือว่าลืม
เราลืมใส่ครับ
อ๋อ ลืมใส่เฉยๆใช่ไหม อันนี้ <coughs> อ้าว อันนี้เราทำสำเร็จไหมเนี่ยฮะ
อันนี้สำเร็จครับแต่ว่ามันอาจจะซ้อนกันครับ
อ๋อ มันซ้อนกันมัน แล้วก็เป็นวิธีการคิดที่เราคิดว่าดีแล้วใช่ไหมฮะ อ่า คราวนี้พอเราเขียนโค้ดเรียบร้อยแล้วก็หมายความว่าเราผ่านด่านนี้ไปได้ใช่ไหม ปั๊บแล้วเราไปไหนต่อ
และเราก็จะได้ลงบันไดไปต่อครับ
อ่า ลงบันไดมานะ ลงบันไดมาปั๊บ เอาเราจะทำอะไรกันอีกอีก
อ่านต่อไปครับ
อ่า ด่านต่อไปใช่ไหม โอเค เอาละ อันนี้จะเป็นโค้ดแบบไหนเนาะ
อืม
ยากเข้าไปอีกใช่ไหม อ่า ลองคิดซิแบบนี้ทำอะไร
โอเค
คิดอะไรอยู่พูดด้วยค่ะ
ตอนนี้ผมกำลังพยายามที่จะ ใช้ลูปซ้อนลูปครับ
ทำไมต้องซ้อนลูปล่ะ
อืม
มันจะได้เร็วขึ้นใช่ไหม
ครับ
ลองดูซิได้ไหม
อันนี้ ง่ายนิดหน่อยครับ
ง่ายเหรอ พ่อยังคิดไม่ออกเลย
อันนี้เราใส่ แล้วก็ เดิน เราจะได้สองอันนะครับ แล้วก็เดินมาครับ แล้วเราก็ใส่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนนะครับ
ดูว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดไหมใช่ไหม ตอนนี้เป็นอย่างที่เราคิดไหม
ตอนนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เราจะทำยังไงดีเนาะ
อืม เออ
นะพักผ่อนก่อนไหม นะไม่ยากหรอกเราค่อยๆคิดเดี๋ยวสมองเราปลอดโปร่งแล้วก็มาคิด ดีไหม ปึ๊บ ปึ๊บ